สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะมึงเป็นผีอิหยังตายบ่บัด
ว่าอย่างนี้เขาบอกให้แต่งหน้าเป็นหยังคือบ่แต่งเขาบอกให้แต่งหน้าเป็นผีแต่งหน้าเป็นผีเป็นหยังคือบ่แต่ง
เออแม่นแล้วแม่
เออโอ้ย
<laughs>
ข้างบ่หนูอุ้ย
อย่าหันไปหาลูกกูหลายสัว <laughs>
อาจจะบอกได้บ่จะด่าข่อยแน่
เอาอีนี่คือแต่งแบบแตกอะไรมากเพื่อน เขาได้แต่งแล้วนี่ ฮะ เอามันเองเดี๋ยว ว่ามันแต่งแตกอะไรง่ายคือ
แตกเลยค่ะ
น่ารักไหม ทำไม
พี่อันนี้เป็นหยังคือจังใต้นี่
น่ารักออก
ฮะ
ตรงไหน
ไอ้จะเป็นหยังคือใต้
โอ้ยมันน่ากลัว
ฮะ
มันน่ากลัวมากเลย
แหน่พี่อันนี้อีอันเนี่ยมันถูกสีมันก็เลยใต้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมึงถามมันมึงว่ามันเป็นอิหยังตายกูบ่ต้องแต่งมันก็คือมึงบ่ต้องทวง
แม่ข่อยว่าข่อย
มันบ่งบอกอยู่แล้ว
ข่อยแพ้อีอันนี้ละข่อยว่าข่อยจะสีอีอันนี้มันสีเขาน่ะ
<laughs> อีหลี อีหลี ว้ายว่ามันไม่ยี่จุก
ถือสีตายไม่ได้แม่ข่อยแพ้มันแล้วล่ะเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถือคือสิตาเหลียกตาอันส้นแท้
สีจะมาเต่าสีถือขัก
ก็โพดโพด
เดี๋ยวทางดอกเนี้ยยังลูกเต่า
<laughs> เดี๋ยวหมดละ
หนูกลัว
อันนี้ผียังเปิดไปบอลแล้วบ่ให้ได้แต่งหน้าจู
ยายแก้มก็คืออีหลี
คือหยัง
ก็ปอบอียิบนี่ไหม
<laughs> กูก็มาได้เตรียมนี่อีหลี
ไว้ผมหมอกเนี่ยเขาว่ามันตัวเดียวกัน
มันคือแฮง บ่บ่ปล่อยกูสิจำตัวเองบ่ได้กูสิกลัวตัวเอง
พี่แบมสวยใช่ไหม
นี่มานั่งนี่ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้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 เขาย่อนั่งเขาก็นี่
อยู่
มามาเร็ว
แบบใดแบบใด
นั่งเลยลูกนั่งเลย
บ่แม่น
<laughs>
แบบใหม่เด้อ
บึงเขาแต่งได้ไปยังเขาลงทุน
เออพอไหมล่ะก็ได้โอ้เออไปเนี่ย
นี่ทีมผีค่ายอ้อเอาเขาก็จังผีนี่คือไงแท้โว้ยเบิ่งเขาได้มือ
โอ้ย
เรียน
น้อยโพด
พี่ต้นมาไหมพี่ต้น
ฮะ
ผู้ใดมาแล้วขึ้นห้านเด้อเขาสิได้เช็คซื้อเด้อ
กับอีหยังนั่นกะหังติ
กระหังกระหังยุคให้ไฟ
ใส่พัดลม
เขาเขาบ่ใส่เขาบ่ใส่กระดุมกันแล้ว
อันนี้มันเป็นผีอหย่าง
ฮะ
พ่อนั่งหันก็ได้
เจ้าเรียกข้าว่าประสิทธิโชค
นั่งเลยค่ะพ่อนั่งรถนั่งรถ นั่งหันละ
ครับ ครับ
โอ้ใครวะแต่ละคนคนน่ะ
โอเคครับ ครับครับ ไปอีกมากป่ะ
ฮะ
ไปอีก
ว่าเห็นว่ะว่าเห็นว่าจั่งใดบ่
คุ้นคุ้นอยู่ครับ คุ้นคุ้นอยู่ มันเป็นอะไรเกี่ยว มันเกี่ยว
มันเป็นอันนี้มันเป็นมันเป็นทรีทเมนต์แมน
คิมหนวดผม
อ๋อเหรอ
แมนที่มัดผม
เอายาสายได้สั่ง พี่แต่หนวดคือพี่บอก
มันเป็นนวดเป็นหมักผมอันที่ว่า ซุมไหนมักยืดมักดัดดีๆน่ะแหม
เห็นแล้วผมดม แต่เนี่ยอลังการ
ล้างสารเคมีพร้อมแหม ฟื้นฟูผมอ่ะใส่ดีเด้
ทรีทเมนต์เป็นครีมนวดนะ
ทุกคนมีโทรศัพท์ในมือนะครับก็คือไล่สดขึ้นคือแชร์ก่อนทาง YouTube ตัวเองแล้วก็ทาง Facebook ตัวเอง นะครับแชร์ก่อนเปิดทุกคน นะครับ
เอาผีแม่ป่า พี่ป่าอันนี้ค่ะพี่แม่ป่าก็มา
ได้ครับ
โอ้ค่ะ
ได้ครับ
ใส่
เอากับพีติดยาก่อนตาย ต้น ไอ้ต้น กับใครก็เธออยู่ดอก ผีเอียงมาบาน
เจ้า เบิ้งเจ้าเบิ้งไอแซมไอแซมโมเมนผี
ซัมบะแตง
คือเป็นหยัง
ก็ยัง
คนบ่ได้คนบ่ได้รับบ่ได้นอนนี่ล่ะเออ
คนบ่ได้นอนแหม เดี๋ยวเดี๋ยวโอกาสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฮไลท์อ่ะ เมื่อกี้นั้นก็ยังคนขาดสารอาหารนี่ไหม
<laughs> กลัวมันนั่นเอาเตรียมมันผีกระหังน่ะคือกว่าหมู่ คือบ่มึงว่า
คืออยู่แล้วถอดถอดเสื้อออก
เออ เออ
ถอดเสื้อออกคือกว่า
เหตุกลางจางมีแต่โครงกระดูกเออ จริง ไม่แง่บักอ้วน บักอ้วนมันสิบ่ได้เข้ากล้อง ยับไปบักน้อย
แล้วบางบดความรอไปเนี่ย
เอกนางเอกคนนั้น
น้อยมึงยับไปหน่อย
คุณไม่อยากดอกนะ
นั่ง
แล้วนี่ฟาดต้อง
เออมาอย่ามาอีกอย่ามาอีก
เออให้พระเอกพระเอกต้นรักคนอยู่ทางหน้าดีกว่า
เออแม่น พี่ยังนี่ พี่แม่ป่าอีกแล้ว
เจ้าว่าผีอย่างว่าได้ตั้งชื่อ
<laughs>
แม่ผีหัวขาวๆนั่นไหม
ใช่ล่ะ
บักน้อยๆนี่นั่งตักไปอย่างน้อยๆนี่
อันนี้อันนี้
หลวงแม่ตบยังว่า
ผู้ผู้สมเฝ้าทรัพย์
ถูกหลวงแม่ตบ
เอา
ไปแย่งแฟนเขา
ถึกหลวงแม่ ตี
เออ ไปแย่งไปแย่ง
เอา ไหลมันไปใส่ไป โอ้ ล่าสุด นางนาง มีแต่ผู้ไหลมันหนี เอาคือหอน
ว่าได้เปิดได้
ครูเอครับครูเอบอสเรียกครับ
มันสะท้อน อุ้ย <laughs> โอ้ยเตือน
เดี๋ยวมาเขียนหน้าให้บอสหน่อยครับผม
ก็อยู่ใกล้ อันนี้โพด
สันอยู่ดอก
ที่แรกว่าสิแต่งเบาๆเด้เพิ่นเห็นแต่งคือเพิ่นยังกระใช่ไหม
นี่
พ่อข่อยไปให้เขาแต่งให้เขาจับข่อยยุบๆเลย
รวยติ
ว่าโจเราไล่จากแพลตฟอร์ม
รวยสามนาที
แล้ว อ๋อ
ค่ะพี่น้อง
YouTube ช่องสาวน้อยแสดงสดเด้อ
อีกจังน้อยก็ขึ้นไล่แล้วนะคะพี่น้อง
แล้วก็เพจ
YouTube ช่องลำเพลินเอ่อลำเพลิน
Facebook
Official
อะไร
ชาวน้อยลำเพลิน Official ช่อง YouTube บ่
ใคร โอ้สาวน้อยลำเพลิน Official พะนะ
เอา
ช่องแสดงสด นี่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 
เอามา เออ
มันบ่สแกนนะ
โอ้ เออหน้ามันบ่คือเก่า
เออ
สิสแกนได้จังได๋เบิ่งแหน่
สาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงสด นี่ช่องนี้นี่
นี
โล่โก้สีน้ำเงิน
นะคะพี่น้อง โอ้โอ้ นี่ค่ะพี่น้อง อย่าลืมเข้ากลุ่มค่ะพี่น้องนะคะ Facebook นำแม่นบ่
เฟซบุ๊กความ
โอเค
สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจ
ค่ะ
บอ อันนี้เฟซบุ๊กแค่เราบ่ได้
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ
ยังยังครับ
สวัสดีค่ะ